สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอคิระพิพัฒนสกุล ชั้นป .สี่ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ หมายเลข M สิบ ครับ
วันนี้ผมคิดอยู่นานว่าจะร้องเพลงหรือเต้นดี เพราะความจริงแล้วผมก็เป็นนักร้องประสานเสียงที่โรงเรียน แต่คิดดูแล้วผมชอบทำงานเป็นทีมแบบนี้มากกว่าครับ วันนี้ผมจึงขออนุญาตมาเล่าชีวิตของผมกับฟุตบอลนะครับ ซึ่งคงต้องย้อนกลับไปตอนผมอายุหนึ่งขวบ ภาพเหตุการณ์ฟุตบอลโลกปี สองพันหก ซีเนดีน ซีดานที่เอาหัวโขกนักฟุตบอลอิตาลี เป็นภาพที่ติดตาผมมากครับ หลังจากที่ทีมสเปนได้แชมป์ยูโรและแชมป์โลก นั่นเป็นช่วงที่ผมได้เตะฟุตบอลจริงๆ ในสนามเล็กๆ มีทีมฟุตบอลอยู่ ห้าถึงหก ทีม ทุกคนใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันหมด แต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือทุกคนจำลูกบอลพลาสติกของตัวเองได้ ตอนนี้ผมดูบอลเป็นแล้ว และเริ่มติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แน่นอนครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบสอง เป็นทีมที่มีไอดอลของผม โจฮาร์ท ผมลงมือเขียนจดหมายไปหาเขา เขาตอบจดหมายกลับมาว่า เขาเริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุเท่าผม นั่นเป็นความภูมิใจครั้งสำคัญของผมเลยครับ และในปีนี้ผมก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมฝึกบอลกับทีมลิเวอร์พูลตอนมาเมืองไทยด้วย สำหรับเรื่องฟุตบอลแล้วไม่ว่าจะเป็นบอลโรงเรียน บอลไทย ผมติดตามดูได้หมดครับ ผมรอคอยฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยใจจดจ่อ ไม่ว่าจะเป็นลิโอเนล เมสซี่ เวน รูนี่ หลุยส์ ซัวเรส เซจิโอ กุน อาเกโร คริสเตียโน โรนัลโด และแน่นอนครับ โจฮาร์ท เขาเหล่านี้คือแรงบันดาลใจของคนทั่วทุกมุมโลก และนี่ครับ ความฝันของผมที่จะได้เห็นทีมชาติไทยไปคว้าแชมป์โลกในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ด้วยความร่วมมือร่วมใจของคนไทยทั้งประเทศ ในกิจกรรมนี้ทำให้ผมได้เข้าใกล้ฟุตบอลโลกมากขึ้น มากกว่าการดูโทรทัศน์แล้วครับ ถ้าผมได้มีโอกาสไปที่สนามมาราคาน่า สนามที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผมจะมาเล่าให้ฟังต่อครับ ฟัง และผมหวังว่าสนามมาราคาน่าคงกำลังร้องเรียกผมอยู่ครับ